สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งพี่น้อง สิพามาเบิ่งอยู่เขื่อน บ้านหัวนา เขื่อนหัวนาครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิมีอยู่ตลาดปลาตลาดปลาเขื่อนหัวนาครับพี่น้องและสิมีหยังแหน่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นมีปลา พวกปลาหยังล่ะครับ ปลาออกมาจากเขื่อนสดๆเลยเพราะว่าเพิ่นสิเอามาขายอยู่นี่โดยเฉพาะเลย สิเป็นปลาสดๆ จากถังเลยครับพี่น้อง มาเลยครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลย นี่ครับ บริเวณ ที่หมองเพิ่นขายปลาครับพี่น้อง นี่สิเป็นปลาสดๆเลย มาจะพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ปลาเพิ่นได้ไหมไหมพี่น้อง เอียนก็มีครับเอียนเอียนเอียน นี่ปลาเพิ่นได้มาเหมือนกันครับพี่น้อง ปลา เด็กสบีอยู่ในถังอีกครับพี่น้อง นะครับ ปลานี่ออกมาจากเขื่อนแบบสดๆร้อนๆเลย เพิ่นเอามาขาย อยู่ในถังเลย แล้วเพิ่นก็สิน็อกน้ำแข็งไว้
มีแปดสิบกับร้อย
สดสด สดๆเลยครับพี่น้อง ก็สิมีหลายไส้หลายราคา
เพิ่นเบิ่งนำเพิ่นได้เด้อ
เนี่ย
ตัวนี้เป็นปลา
มีสั่งแบบคั่วก็มีครับพี่น้องจะมีแบบคั่วแบบนี้ก็มี หอยย่างงามแล้วครับพี่น้อง ครับ
ปลาเทียมร้อยห้าสิบกัน
จะมีหลากหลายราคา ราคามีแต่ร้อยร้อยห้าสิบ นี่ครับ เป็นปลางาม พอดีมีไข่ครับ ไข่บัญชีอยากมาขายก็มี
แบบค้างไว้ก็มี
แบบค้างไว้ก็มีครับโอ้นี่ครับให้ไล่แล้วครับอยู่นี่
มีมันคือปลา
ไอ้
ปลาหลาดก็
นี่ครับพี่น้อง
ปลาคังปลาข้าวปลามรกต
เป็นปลาหลาดปลาหลาดมีตัวเดียว
ปลาหลาดมีตัวเดียวเดียวตัวเดียวครับ
นี่ครับ
ปลาข้าวผมเอาขึ้นแล้วมันโดดออกตัวหนึ่ง
ไม่รู้พร้อม
มันโดดออกมันปลาขาวมันมักโดด
อ๋ออ๋อ อ๋อ ปลาครับเบิ่งเลยครับพี่น้อง ปลาไม่ได้ตัวใหญ่ นี่แหละครับ ปลาออกมาจากเขื่อนเลย มันก็สิมาใบยังสิ่งครับพี่น้องมันโดดสงสัยมันจะโดดตัวนี้ นี่ครับ โอ้
ใช้งานได้บ่ยาก
วังหันนี่คอยเมาอยู่บันน้องเข้ามา
นี่นะครับ ผู้ใดสนใจปลาครับพี่น้อง
เป็นร้อยกว่าโลแบบว่าเขาลบออกจากอันนั้นเลย
ปลาจากเขื่อนแบบสดๆร้อนๆเลย
ลบออกจากไอ้
สดๆตัวเป็นๆบ่เป็นตัวหน่อยนะครับพี่น้องตัวนี้บ่ต่ำกว่าสามหรือห้าโล
โลละห้าสิบห้าบาท
ห้าโล ห้าโลกว่า
แล้วเนาะ
ใส่หาครับพี่น้อง ใส่หาใส่สาม นี่
มันค้างไว้หลายบ่ได้ปลาขาวมันโดด
อันนี้ก็คือปลาหมอเนาะ
ว้าว
ต้องเอาไว้ตัวหนึ่ง
บ่ปลาบาง
ครับ
ยังบ่โดด
อืม
มันปลาหยังก็ค่ะ
ปลาคราว
บ่เคยกินยาวเด้อ
ปลาขาวปลาคัง
ปลาเคราปลาคราว
อันคือบ่ได้ไปอันอีหยังก็ปลาบึกๆอีกอันกิน
นี่ครับ
ปลาเบือก
บ่เป็น
แบบเดียวกันนี่ครับนี่
บ่มีปลาเบือก
อื้อหือ
ผัวเราเลี้ยงปลาไปข้างหลัง
แม่นปลาเลี้ยงตัวเลี้ยง
ปลาเลี้ยง
เนี่ยเพิ่นมีกระสั่งไว้แล้ว
ปลาเลี้ยงได้นี่แม่ก็สั่งบักใหญ่หนึ่ง
ครับ
เบิดแล้วก็จับมา
จะเป็นแถวแบบนี้เลยครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจปลาสดๆอยู่หนาเขื่อนเลย เอ๊ะผมยังติดใจอยู่ครับพี่น้องอยู่นี่ อะไร
ปลาสุกแมนสามร้อยเจ็ดบาทสามร้อย
<laughs> นี่ใส่ไงอีกอีกตัวครับพี่น้องตัวนี้น่าจะเกือบสิบนะตัวนี้ เมืองครับพี่น้องโอ้ย ตัวนี้น่าจะไซส์เกือบสิบ น่าจะแปดเด้อตัวนี้เบิ่งแล้วตัวนี้ เป็นปลาขาวครับตัวนี้
ปลาครึ่งค่ะ
ปลาครึ่งอ๋อ
บ่ได้เอาอัน
ปลาขาวนี่ที่เป็นโล
เอาไปให้ยายนู่นเอาไปให้ยายนู่น
อืม ปีโอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง สดๆเลยครับ
มาสื่อปลา
<laughs> ตัวนี้ไซส์สิบใช่ไหมโอ้โห
โดดนี่ไรก็ต้องเอาขึ้น
นอกเลย
เพราะว่าปลานี่มันโดดดีแห้งนะ
โอ้ย ครับ
เขาไม่ได้จับปลาเลย
<laughs> รับประกันความสดครับพี่น้องฝึกอีกคานคู่แป้งมา
เอาขึ้นมันออกเลยกูอ่อนโดดดีไร
โอ้ย
มันเป็นปลาที่โดดเก่ง
อืมครับ เอ้ยวันธรรมดาเลยครับพี่น้องมีแต่โตยังไงเอา กันผู้ใดได้มาเบิ่งนี่โอ้ย
ไอ้เจ้ากลับมาเอาถุงนี่เจ้าอ่ะกลับมาเอาถุงเนี่ย อืม
อ่อนซ่อนอีดีพี่น้อง
แล้วหลวงเดียวเขาจะคว้ามันจะได้ใครหลายปาน
เบิ่งจากลักษณะ
เดี๋ยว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 นะ
มันเป็นปลาคั่งครับพี่น้องปลาคั่ง มันโตใหญ่อีหลี
ปลาบึกบ่
กันผู้ใดบ่เคยมาพี่น้องมาเบิ่งโลดมาซื้อเอาโลดสด
ไข่ไข่มันบ่
นอกใส่น้ำแข็งทุก
ไข่มันบ่
ทุกถังครับพี่น้อง
โอ้ร่างกายมันก็เป็นคือเม็ดทรายเป็นเม็ดเออ
มันบ่จับกันเด้มันเป็นสลอนแสลนกันเลย
นี่ซื้อมักแบบ เพิ่นคั่วแล้วก็มี พร้อมกินเลยครับพี่น้องครับไปทอดได้ไปต้มไปยังได้เบิด
มันสิเม็ดใหญ่เลย
นี่
มันแตกกันเป็น
เม็ดใหญ่
มันโตใหญ่อีหลีครับพี่น้องโอ้ยตัวนี้คัก
ตัวนั้นมันเป็นไข่พร้อมพร้อมสิออกแล้วมันสิเป็น
นี่เพิ่นก็สดด้วยกันครับพี่น้องเพิ่นมาดอกเส้นน้ำแข็งไว้
เอาขึ้นมาเลยค่ะมันโดดหลายก็เลยเอาขึ้นมา
นี่แหละครับ
ถังออกจากมองถังน่ะ
นี่หยังล่ะตัวใหญ่ ตัวใหญ่เอิ้นว่าหยัง
มันลงมุนเลย
ปลาขาว
ปลาขาว
ขั้นตัวนั้นปลาคั่งมันมา
จ้า
ปลาขาวปลาคั่ง
ปลาข้าวนี่สิมีปลาข้าวสองชนิดเด้
เบิ่งหางมันหางบ่คือกันต้นนี่คีบคีบแดงมันวะ
ยายโทรหาป้าจิตแม่
ปลาคั่งนี่คีบแดง
เดี๋ยวสิงอนตุ๊บปองเด้ บ่เอิ้นอยู่อยู่ในบ้านมิด ว่าไปฮอดพุ่นจังโทรว่า
พี่น้องเป็นตะอ่อนซ้อนแห้ง อันนี้เป็นลักษณะปลาขาวครับบ่มีขีบแดง ปลาขาวจะไม่มีขีบแดงนะครับ
ร้อยห้าสิบแต่ว่าเขาจับเป็นทะเลเขาก็เสีย
แต่ว่าตัวนี้เป็นปลาข้างมันพี่น้อง ปลาข้างสังเกตได้ง่ายที่มีขีบแดงเออ นี่ครับ ขีบตรงนี้พี่น้อง นี่ครับ จะมีขีบแดงตรงนี้ ลักษณะง่ายๆเลย ตัวตัวนี้ใส่ใหญ่ยังครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่ ขีบแดงหางแดงต่างกันครับ มีแต่ไซส์บิ๊ก
เครื่องบ่ถึงบ่ บ่ได้
เป็นตาอ่อนซ่อนพี่น้องปลาเขาแต่เถื่อโอ้ยอย่างหลาย ไอ้พี่ มันจะแยกแบบมาแบบแบบไข่ก็มีครับ มีหลายแบบให้เลือก มีพี่โทรสั่งเพิ่นก็ได้ว่าซั่นโทรสั่งเพิ่นคั่วให้คันมีเบอร์โทรเพิ่น <laughs> แล้วก็มารับเอา ส่วนภาคพ่อค้าแม่ค้าเขาเจ้ามาตัดเอาอยู่นี่นะครับนี่ โอ้ย นี่ครับ
เฮาสิเอาอันใดอีกอยู่บ่นี่
แสดงว่าใส่น้ำแข็งสองอัน
ใส่ใส่โลดเลี้ยงไว้จักหน่อยแหน่ห่าข่อยไปหาขายยาหลาย
นี่ครับ นี่ครับเบอร์โทร ติดต่อได้เลยครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจปลาสดจากหัวจากหนาเขื่อนเลยครับพี่น้อง ได้มากก็คือว่าได้นั่งถ่าจอบบ่อนเอาอะไรส่วนมากบ่ได้จอบหรอกครับมากก็ได้กินโลด
ทั้งอยู่ไล่ตาม
แม่น <laughs> มากก็ได้กินโลดครับ
เราเดียวเวทเสียเขาฝ่าวขึ้นมาให้ไว้มัน
นี่ครับ
ตายไว้ผ่านอย่างได้กี่เรื่องขึ้นมาให้ด้วย
มาอุดอุดหนุนเพิ่นได้หลายนะครับพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนน้ำเพิ่นอีหลี จะเป็นคัก มันโตใหญ่อีหลีเลยพี่น้อง นี่ เบอร์โทรเพิ่นเอาให้
นี่จ้าพี่น้องเบอร์โทร
กิตติมา
ปลาเขื่อนหัวนา ใส่ จี พี เอส มาแล้ว อันนี้เพิ่นเอิ้นปลาหยังเนาะ
ไปยอนประสังเขาว่า
ไอ้ตัวปลาย้อนเจ้าน่ะแม่
แต่ว่าตัวตัวนี้ตัวใหญ่
อันนี้คือว่า
น้อย
นี่แหละครับพี่น้อง ปลาอยู่ ไม่ได้โตยังไงครับพี่น้องเพิ่นได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย ก็มาดอกใส่น้ำแข็งไว้ หรือสิมากแบบ
อ่าจะพันเงินบ่
ตัวใหญ่ๆไซส์บิ๊กๆ นี่ครับ ตัวใหญ่ไซส์บิ๊กแบบนี้ครับพี่น้อง มีให้เลือกหลายขนาด อือหือ ไม่สดไม่ขายครับ คักอีหลีนะครับพี่น้องปลาหลายช่วงนี้ปลาขึ้นหลายพร้อมเป็นหนาน้ำหนาฝน นี่ครับ
แม่หายอดอยู่เด้อ
ตัวใหญ่มาก นะพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง
ไหนผักบาง
ตัวใหญ่ก็มีเด้อปลาปาก
บ่ใหญ่ปานใดปุ่นบักเบอร์เลอร์ของเพิ่นพุ่น
ตัวละโลกว่าก็มี โลกว่าสองเกือบสองโล
นี่แหละครับ กำลังมาเลือกเลย ใสสวยๆพอได้กินคำครับพี่น้อง
เอาผมจะ ตัวให้ก็ได้
ได้อยู่แต่ว่าบ่ใหญ่ปานใดเด้อปลาปาก
ปลาปากใหญ่มีอยู่
พุ่นจัมโบ้เพิ่นพุ่น
จัมโบ้
จัมโบ้ก็มีเพิ่นว่า
งามปานหยังอะโลด
แม่น
แต่ว่าเฮาจักมื้อเฮาสิกินแล้ว
<laughs> นอกใส่น้ำแข็งไว้ตัวเนาะบ่จะมาเอาไหม
โอ้ยแมวมันหลายอยู่
บ่
แมวหลายอยู่แมว
บ่เป็นแยกมันจะสื่อแล้ว นี่ครับ สีสัน
เออ
อยู่เขื่อนหัวนาครับพี่น้อง
เอาเป็นโลนึงเนาะ
รับประกันความสด
ก็ร่วมกันล่ะเพราะว่าราคาเดียวกัน
นี่กำลังเลือกเลยครับพี่น้อง กำลังเลือกเลยราคาเดียวกัน
แต่ว่าปลาเจ้าของใส่ตู้เย็นไว้อยู่เด้
มันคนละปลา
อันนั้นปลาม่องอันนี้ปลาเขื่อนเนอะ
อันอันตัวเดียวกันบ่นี่แดงๆนี่ราคามันไหมซ้ำกันเบิดที่มึงจักโตนะ
แม่นตัวเดียวค่ะ แสบได้ปะบักม่วงปลาเล่นไฟ
นี่ บ่
แม่น
บ้านเราเอิ้นปลาเล่นไฟ
นี่ครับ <laughs>
นี่ล่ะอันป้าจิตนี่ล่ะผู้คนเว้าโทรศัพท์อยู่นี่เพิ่นว่าเขาเจ้าบ่ได้เอิ้นปลาเล่นไฟเด้อนวล
เอิ้นบ่คือกัน
เก็บหลังเด้อ
นี่แหละครับสีสันปลา ยังได้ยืนเป็นชั่วโมงเลยครับพี่น้องตัวผมมักแห้งใส่ตัวนี้ตัวใหญ่แห้งครับพี่น้อง ตัวใหญ่แห้งนี่ครับ ตัวมันใหญ่ ปลาคั่งเขาเอิ้น ก็สิมีพ่อค้าแม่ค้าก็จะมาตัดเอาเรื่อยๆ อึ สองรอบก็ตำหัวสองรอบตรง มาพี่น้องโจมให้เบิ่งนี่ตัวนี้สุดยอดอีหลี ตัวใหญ่แห้งครับ โอ้ย เบิ่งขนาดขนาดมือผมครับพี่น้อง เบิ่งขนาดงุ้มใส่มือกันนี่ พิษกันแห้งเอาความใหญ่มันพี่ โอ้ย
ปลาหยังก็มาเลย
ใหญ่แห้ง
ปลาหยังก็
ปลาข้างปลาข้าง
นี่ จะย้อน
ปกติแล้วมีใส่ใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็มีแม่นบ่ครับที่เขาเจ้าได้โอ้
แต่ว่า
เรามาเจอ creator เหมือนกันนะครับ
ช่วงนี้กับ
อืม เดี๋ยว
บ่ละปลาคังค่ะ
อันนี้ปลาคังหรือปลาเคิงเนี่ย
นี่ครับ
ปลาอี
ปลาอีตูแม่น้ำมูลก็มีนะ
จ้ะ
ตัวน่าจะโลสองโลสามโลนี่แหละปลาคังตัวนี้น่าจะสิบโลได้ถึงไหมถึงไหม
<laughs> เกือบนะน่าจะเกือบครับพี่น้อง
เกือบไม่ถึงก็เกือบนะครับ
น่าจะประมาณแปดน่าจะได้
ประมาณแปดเออประมาณนั้นแหละโอ้โหเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง
ตัวงามนั้นเลย
มันจะไปซื้อปลาเข็งมึง
ขาดไง <laughs> ไม่นะพูดกินอยากกินปลาเค้ก <laughs>
มันจะไปซื้อปลาเข็งมึง
โอ้ นี่ครับพี่น้อง ก็จะมี ลูกค้าเพิ่นเข้ามาตลอดครับ เพราะว่าเป็นศูนย์รวมของปลาสดแห้งครับพี่น้อง
สิบโลได้
โอ้ปลาเข่าเนี่ย
ดังใหม่
อืม
ปลาเขื่อนนะครับเต็มไปหมดเลยนะคน มาตู้ชมซื้อ
ต้องมาสัมผัสครับพี่น้อง สัมผัสกับความสด
ข้าวหนึ่ง
เป็นตะออนซ้อนเนี่ยครับพี่น้องอันนี้ไซส์ใหญ่ๆนี่ครับ เปรียบเทียบไซส์กับขนาดมือครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ข้าวนี่ประมาณจากโลเลยตีอยู่บ่
อืม พี่ครับอีกตัวหนึ่งคือไฮไลท์เลยสองตัวนี้ มันคือไฮไลท์อุ้ย เบิ่งขนาดซับมือครับพี่น้อง เปรียบเทียบใส่กับมือเลย แบบ มันจะใส่ยังไง นี่นะ สดคักสดเนี่ย อันนี้เป็นน่าจะเป็นปลาหลาดมันนี่โอ้
ปลาตะกึ
นี่ครับพี่น้อง
ปลาเสือบ่
ปลาหลาดปลาหลาด น่าจะเป็นปลาหลาด อันนี้เป็นปลาขาว ตัวนี้ใส่แง่ของแท้พี่น้อง เป็นตะออนซ่อนแห้ง สมบูรณ์แห้ง
เป็นไม้เป็นเงียมันหนูนะ
แต่ว่าตามที่เพิ่นเพิ่นเคยได้มานี่มันมีตัวใหญ่กว่านี้ครับพี่น้อง อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง บอกใส่สิบโลก็น่าจะมีอันนี้ประมาณเจ็ดแปดรุ่นนี้ใส่นี่ ห้าโลบ่ห้าโลกว่าโอ้
ตัวสิบโลนี่ใส่ถังตัวนี้บ่ได้เลยเลย
อืม
ที่เดียว
ปลาหยัง
อันนี้ไซส์ห้าปลาปลาขาวครับเพิ่นปลาขาวใส่
นั่น
นี่นะ น่าจะปลาขาวเลยเพิ่นว่า
อย่างว่ามีปลา
ใครเป็นพ่อเลย
นี่ตัวไม่หนวด
ปลาข้าวครับ
ปลาปื้ง นั่น
เพิ่นว่าปลาขาวเลยเบิ่งเงียงมัน เมียนปลาขาวแหล้ว สุดยอดดีพี่น้อง จนเงือด
จักบาทเท่านั้น
ใส่ หกสิบบาท ใส่รวมปลารวม
ตัวใหญ่ก็
แม่นมันนี่พันแปดสิบร้อย
ช่วงฝนฝนเนาะก็จะให้โอ้ย
บ่ เจ้าสิซื้อเองมั้ยเนี่ยแม่ ซื้อไปต้ม
ผมบ่เงินให้
โอ้โอ้
ซื้อได้ยัง
ต้มแล้วเอาปลานี่บ่ไปต้มสุมาขมบ่
นี่ล่ะปลาตัวนี้ล่ะสัง
กินได้เบิด ว่าเจ้าสิเจ้าสิต้มยังไง
เขาไปต้มเอาตัวนี้
ต้มกินด้วยกัน
เจ้าของต้มเบิดสองสามตัว
เอาเท่าไหร่ก็ได้
เออเท่าได้ก็ได้
เอาสิบโลสามโลก็ได้
เอาเบิดเลยไป
ใส่ลงใส่ต้มครับพี่น้อง
น้ำแมวเจ้าน้ำ
น้ำไม่เอาเส้นทับ
แมวบ่ค่อยกินดอกอย่าบอกไรแมวบ่ค่อยกินดอก ปลานั่น
หาแม่ไข่ๆน่ะจังเป็นตาแซ่บ
เอาถุงมือไปอย่างนู่นเอาถุงถุงมือสิง่ายเด้
เฮ็ด ให้แม่เห่าน่ะ
ต่อปลารุ่นนี้มันที่มี รสชาติมันที่ติดสมติดติดขมหน่อย
นี่คมลง
บ่ฮู้แล้ว
โอ้ยบ่จะมันมันได้ตามนั้นได้ขอยก็เลย
ไปยังแงะแงะแงะ
นี่นะครับกำลังเลือกเลยตัวงามครับพี่น้อง ใส่ไข่หรือว่าใส่ธรรมดาก็มีมีเบิด
ไปหาตัวใหญ่
ตัวตัวนี้ปลามันสิมีรสชาติขมบ่ตัวนี้ แต่มัน
ผมน้อยๆติดฝาเนาะ
ขมหน่อย
ผู้ว่ากัน
มันติดฝา
เอาเป็นโล โลแล้วมันสิพอกินเนาะ
ปลาสมปลาอย่างไร
เอาอีไทยไง
ๆปลาอีไทยอีไทยใหญ่ ไหนวะ เอาเจ้าไปกินน้ำเจ้าเขาไปซื้อไปกินน้ำ เอาวะ
ซื้อไข่
ตัวมันกินไงมันมีกลางวะ
เอาประคบตัวนั้นที่กิน
มันบ่เคย
สีสันกับบรรยากาศหนาเขื่อนเลยครับพี่น้อง กำลังคือคัก ลูกค้าเพิ่นเขาย่างหลายมื้อนี้ มีแต่ใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องปากใหญ่ก็มี ปากปากใหญ่นี่ครับ หรือสมัครแบบกินไข่ แบบไข่ก็มี ครับ
กันกันไม่รู้สึกว่า
เนี่ยโอ้เฮ็ดมาใหญ่ไรเฮ็ดมายาวไร นี่นะครับพี่น้อง สีสัน ปลาหนาเขื่อนเลย ได้มาเพิ่นก็มาขายอยู่นี่เลยครับพี่น้อง
มันบ่ถากบ่ยามต้มนี่ตัวนี้
ใช่
นี่สิเอาปลากดบอกไปต้มเนาะ
เออให้เพิ่นเอาเท่านั้น
ว่าถ้าเอาผู้ขั่วให้อยู่
นี่ครับ
เราก็สิบ่มีผู้เฮ็ดให้เรากินคือเก่า
สีสันปลาครับพี่น้องอยู่ในถังสดๆเลย
มีคนเห็นนั่งถ่ายกิน
เดี๋ยวผมนำไปก่อยให้
กินน้ำกันนี่ละสำหรับกินกัน
ไปไกลบ่ไปกินบ้านเจ้าของบ่
โอ้เธอเมื่อข่อยสิไปฮอดเฮือนมันอยู่ไล่ๆก่อนบ่ แม่น มื้อเจ้าไปกินโลด
เห็นไว้นี่เป็นของไผ
นี่แหละครับ ได้แล้วเรียบร้อย
ของไปจิตเขียนละบ่
นะครับ ได้แล้วปลา วัตถุดิบมื้อนี้ครับพี่น้อง ได้เรียบร้อย
เดี๋ยวผู้คนรถเลยต่อให้เพิ่นผู้ไม่มากอยากเพิ่นบ่ได้
นี่แหละครับนี่แหละครับ ไปเบิ่งอยู่ ได้มาเลย
ไปมันวิ่งไปทาย
นี่ครับ ได้แล้วสามสามพูดครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่ มองเพิ่นเอาขึ้นมาเด้อครับพี่น้องว่ามันเป็นจังได บรรยากาศอยู่นี่มันเป็นจังไดพี่น้องมาเบิ่งเด้อ อยู่หน้าเขื่อนเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่หน้าเขื่อนครับพี่น้อง หวานเป็นไงเพราะว่าอยู่นี่ มันเป็นแม่น้ำมูลครับ เขาเจ้าก็สิมาหาปลาอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้อง อุปกรณ์อิหยังก็มีเบิดครับพี่น้องเรือมองแหตะข่ายมีเบิด แต่ก็สิมีเบ็ดนี่หม่องนี้ ก็สิมีเขาเจ้ามาหาจอบอยู่นี่ เขาเจ้ามาตีเบ็ดอยู่นี่ก็มีครับพี่น้อง นี่ครับ แบบ อยู่หน้าเขื่อนเลย เพิ่นเปิดประตูน้ำเพราะว่าน้ำช่วงนี้มันน้ำหลากพอดี น้ำมันเกินความปริมาณความจุครับพี่น้อง นี่ครับ เขื่อนหัวนา สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับก็เจ้าก็มาหาปลาอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้อง ได้แน่บ่ได้แน่ เพราะว่ามันอันนี้ ปีนี้มันเป็นปีที่ว่าปลามันหาง่ายอยู่ครับพี่น้อง มันเป็นน้ำหลากเนาะ นี่ต่างหาก นี่ครับ ไก่เด้อพี่น้อง ได้ปุ๊บเพิ่นก็สิมาขายอยู่นี่นี่ครับ ก็สิมีเต็นท์อยู่นี่ เป็นกระต๊อบขาย ผู้ใดอยู่โซนนี้ครับพี่น้องก็เจ้าสิฮู้กันดีเลยว่าหม่องนี้เป็นหม่องขายจุดขายปลา
ร้านค้าบ่ค่อยหลายแต่ว่าก็ มีมีทุกอย่างค่ะ
นี่ครับ ประตูระบายน้ำก็หลายครับพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้า สิบกว่าประตูครับพี่น้อง ที่เพิ่นเร่งระบายออกมาแล้วน้ำ
เงินหัวหน้า
และ บ่ฮู้ว่ามันปักธงแดงหรือยัง ก็สิมีธงแดงอยู่ข้างบนครับพี่น้อง
แต่ยังบ่
นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศสดๆร้อนๆอยู่หน้าเขื่อนเลย นี่ครับ มองประตูระบายน้ำ มองเขาเจ้ามาหาปลา นี่แหละครับวิถีชีวิต ของชาวบ้านที่เขาหาอยู่หากินอยู่ตามหนาเขื่อนครับพี่น้อง นี่แหละครับวิถีชีวิต เพราะว่า บ้านนอกเข้า ขั้นเสียจากนาให้นาหน้าครับพี่น้องก็เจ้าก็สิมาหาปลา ได้หลายก็ไปขายแน่ ต่อส่วนมากแล้วเขาเจ้าสิเอาไป กินนั่นแหละครับส่วนใหญ่ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ที่เขาอยู่นำละแวกนี้เขาเจ้ากะ ก็ถือว่าพออยู่พอกินครับพี่น้อง นี่ผมก็เพิ่งมา ถ่ายทอดให้เห็นเป็นคลิปแรกเลยครับพี่น้อง คันสนใจคลิปแบบนี้นะ ติดตามส่งกันเลยครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งตลาดปลาอยู่ไสหรือว่าไปหาปลาอยู่ไส กดติดตามไปเลยนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ กราบสวัสดีครับนี่แหละครับ <laughs>